วันนี้เราจะมา reroll หา buff Almighty กันครับผม ให้กับตัวโกโจครับผม ซึ่งต้องบอกว่าตัวเนี่ยถ้าแม่งได้ buff Almighty แม่งโคตรโกงเลยครับทุกคน คือถ้าได้น่าจะเป็น damage เยอะที่สุดในเกมแล้วมั้ง ไม่จริงกับภาษาไทยเลยว่ะเฮ้ย ลอนบัก ดอทคอม บริการจำหน่าย ไอ ดี Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นหมัดก๊อตผลเสือผลช้างเผ่า วี สี่ tier หนึ่งถึง tier สิบ เราก็มี และสินค้า map อื่นๆอีกมากมาย บริการรวดเร็วทันใจ มีแอดมินตอบแชทดูแลลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยมั่นใจได้เลยว่า ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะคะนี่และนี่ไม่ใช่รหัสผมนะเป็นรหัสน้องเช่นเคยนะครับผมที่เปิดได้โกโจในคลิปที่แล้วนะครับทุกคนวันนี้เลยเตรียมมาทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับ
สามพันหนึ่งร้อย
สามพัน ครับผมโอ้โห มันเยอะจังอ่ะมึงคิดว่าได้ไหม สามพัน อ่ะ
ไม่
ไม่ได้เหรอเอ้ยแต่นี่ก็ buff ดีอยู่แล้วนะเนี่ยจะตีอีกทำไมอันนี้ ศูนย์จุดสอง อ่ะเนี่ย
มันยังไม่สุด เราต้องไปให้สุด
โอ้โห นี่คือ buff ศูนย์จุดสอง นะซึ่งบอกว่าเป็นรองแค่ Almighty เท่านั้นนะครับผมแค่นี้คือก็โหดแล้วอะแต่เขาบอกว่าอยากจะได้ Almighty นะครับผมเลยเตรียมมาทั้งหมด สามพัน กว่า roll เนี่ย สามพันหนึ่งร้อย reroll ครับผมโอเคป่ะเอ้ยเดี๋ยวเราไป reroll กันเลยไม่ต้องเสียเวลาเวลานะครับผม สามพัน คุณดูที่ว่าได้ป่ะเดี๋ยวคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันทุกคนไปเริ่มสุ่มกัน <laughs> โอ้โหเสียดายว่ะ ศูนย์จุดสอง อะเนี่ย กดครั้งละห้าครับผมทุกคนไปหา Almighty กันพาม โอ้โหไปได้ละเลิก
ฮะ
เนี่ย Almighty
ใช่เหรอ หน้าตามันแปลกๆนะเนี่ย
โอเคไม่ใช่ อันถ้าได้ Almighty ที่เหลือกูขอป่ะ
อ่าได้
เฮ้ยนี่ไงไอ้สัตว์
ยังยัง
เอาไม่ได้ Almighty ได้ง่ายเอาจริงๆอ่ะอันนี้เนี่ยคือถ้าเป็นคนอื่นอ่ะสุ่มอ่ะมันได้ยากเว้ยแต่ถ้ามาอยู่ในมือผมแล้วเนี่ยผมบอกให้ว่า บาลาฮึม ผมให้สองสถานะเลย ไม่ค่อยยินกับภาษาไทยเลยว่ะเอาจริงไหม ไม่ชินกับภาษาไทยเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยยังไงเอาทีสองร้อย <laughs> มันสองร้อย
วัด
อะไรอ่ะเฮ้ยคลิปนี้มันจะสั้นนะเนี่ยอะไรอ่ะได้แล้วอ่ะ
เนี่ยเราก็มาหาไมดัสให้อันนี้ต่อเลย
มันได้ง่ายจังวะตอนเนี้ยเอาละนะครับผมนะอีกที่เหลือ สองพันเก้าร้อย ก็เป็นของผมวู้ ไหนไหนเอาไหนตัวไหนตัวนี้เหรอ
ตัวบัฟตังหน่อย อยากได้ตัวบัฟตังทั้งสองตัว
อ่ะไปดิ หาไมดัส ไม่น่ายากอะไมดัสอะ ให้แป๊บเดียวนี่ไงได้ละ
ฮะ
เอ้ยไม่มากระดวงจริงวะวันเนี้ยเอาเรื่องว่ะ
อีกตัวอีกตัว
ไอตัวกีตาร์นะ
ว่าไม่ใช่แล้ว
เอ้ยมันเกินไปแล้ววะทุกคน มือนี่ ต่อไปนึกเปลี่ยนแล้วนะยิ้มมือทองนะ
อืม
โอ้กดเป็นได้กดเป็นได้อะ ไม่นาน เฮ้ยตัวนี้มันใช้เยอะจังวะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ละให้มาละจะมาละจะมาละโอ้โหไอไอตัวนี้ไม่งั้นใช้เยอะเยอะกว่าไอตัวนั้นอีกอะใช้เยอะกว่าไอ Almighty อีกอะโอ้โห อ่ามาแล้ว
อ่า
โอ้โห สามตัวตีไปทั้งหมดหกร้อย หกร้อย reroll เองโคตรง่ายเลย ไปลอง test นี่นี่ดีกว่าเอาไปลองลงแบบลง raid ดูวะไหวปะตัวเดียวอะมึงว่า
ไหวลงเรทไหว
ใช่เหรอไม่เอาหมีไปเอาไม่เอาหมีนะเนี่ยเอาแค่แบบแค่เนี้ยเอาแค่สองสามตัวเนี้ยมาดูว่าลง raid ไหวเปล่าตอนนี้ damage damage แบบพื้นฐานอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะสองหมื่นหนึ่งโอ้โห เริ่มต้นก็สองหมื่นหนึ่งแล้วเหรอเวอร์ไปปะเนี่ยไปดิลองดูกันอ่ามาแล้ว อันนี้เป็น raid ใหม่ด้วยใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมมันยากกว่าเก่าบ้างหรือว่ามันเหมือนกัน
ใช่เรทตัวใหม่ จริงๆอ่ะมันก็ยากกว่าอันเก่านิดหน่อยแต่ไม่มาก
อ๋อโอเค โหได้ตังค์เพิ่มมาว่ะสองร้อยแปดสิบเจ็ดว่ะเริ่มต้นอ่ะเราวางตรงไหนดีวะอุ้ยวงกว้างจัดอ่ะอย่างนี้ผมวางนี้ได้เลยเนี่ยทั้งนั้นอ่ะ
วาง ตรงนั้นเลยเหรอ
นี่เออตรงนี้เลยเนี่ยพออัพเวลไปเดี๋ยวมันก็เนี่ยตีขึ้นมาเนี่ยแหละโหดจัดเลยโอ้โหดูดิอัพอีกทีสี่หมื่นอ่ะเรื่อไปวะ <laughs> damage นั่งโหดจัดเลยอ่ะเดี๋ยวเราอัพตัวตามก่อนละกันผมว่าแค่นี้มันก็แบบสบายสบายเลยอ่ะดูดิโอ้ skill ก็ยังสวยเลยนะและอย่างแรงเลยอะตัวเดียวเสี่ยวทั้งซอยเวอร์จัดเลยว่ะ Almighty แล้วเราลองมาอัพเลเวลสองดูป่ะดูว่า skill มันจะเปลี่ยนยังไงบ้างลองดูไหมอันนี้เป็นเลเวลหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองอัพเป็นเลเวลสองดูครับดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมสำหรับเจ้า skill นี่ damage เพิ่มมา สี่หมื่น ครับผมไม่มีนะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะรู้สึกจะตีไวขึ้นแล้วก็ damage มากขึ้นนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเหมือนเดิมเฮ้ยแต่อัพครั้งต่อไปรู้สึกจะเปลี่ยนละเลเวลเลเวลสามอะอัพตัวตังก่อนเดี๋ยว มาทุกคนนะครับผมอันนี้เป็นเลเวลสองเดี๋ยวเรามาอัพเลเวลสามกัน damage จะเพิ่มมาหมื่นห้าหมื่นครับผมโอ้โหอัพทีแบบ damage เพิ่มเป็นหมื่นอะมาลองดูกันมีอะไรเปลี่ยนแปลงปะอุ้ยปล่อยเป็นลูกบอลว่ะ ตีกระจายด้วยแจ๋วดิอย่างเงี้ยอัพต่อไปเลยครับผมน่าจะเป็นลูกบอลอยู่เหมือนเดิม แต่ตีไวขึ้น damage เพิ่มขึ้นตอนนี้คือเลเวลสี่แล้วนะยังชิวๆอยู่เลยอะมาอัพต่อไปเลเวลห้าครับผม เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เท่ว่ะอันนี้ damage เจ็ดหมื่นแล้วนะทุกคนเขาตีแบบว่าไปตีเป็นเส้นตรงอ่ะมอนเลือดสี่หมื่นก็เอาไม่อยู่อ่ะดูดิรูดทีเดียวหวดตายห่าหมด up ต่อไปเก้าหมื่นสี่เอออุ้ยคว้างขึ้นอุ้ยมันเวอร์ไปไวเกตดูดิดอกกระแสนกว่าเมื่อกี้เห็นอะเถื่อนจัดอะดูเลือดบอสดิเดี๋ยวดูเลือดบอสเลือดเนี้ยอันนี้เลือดบอสสองแสนนะโหดอกเดียวครึ่งหลอดอะดูดิเวอร์จัดเลยแค่ตัวเดียวเองอะมา
โอ้โห
skill ต่อไปเลยครับผมเออ damage แตะหนึ่งแสนแล้วมาทุกคนตอนนี้เลเวลเก้าแล้วใช่ปะโคตรเท่โคตรโหดนะครับผม damage อยู่ที่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันเดี๋ยวมา up ต่อไปเลยนะครับผมนี่แสนสองเก้านะครับผมตีห้าวิ rank ที่สี่สิบหกจุดหกไอ้ <laughs> damage โคตรเวอร์อ่ะได้ดูดิ
ลองดูอีก ดูอีกขั้นหนึ่งอะ
<laughs> ดูอีกขั้นหนึ่งดิใช้เงิน up หมื่นสามไอ้เหี้ย damage สองแสนหกบ้าบอใครจะไหวกับมันวะว่าแต่มันใช้แต่มัน cooldown นานนะเนี่ยสิบเอ็ดวิเนี่ยสิบเอ็ดจุดห้าเนี่ยลอง up กันเลยดีกว่าอุ้ย damage สองแสนหกเคกูเหลือเชื่อวะ <laughs> โหดจัดอะแต่ cooldown นานนะสิบวิเลยอะสิบวินานเหมือนกันนะเนี่ยเห็นปะกว่าจะเดินเนี่ยแต่มันตีเป็นวงกว้างไว้เห็นวงปะทุกคนเนี่ยเวอร์เกินว่ะจริงนะ damage มันเวอร์เกินว่ะ up ต่อไปเลยครับผมลด cooldown เพิ่ม rank นี่ฮะ เอล อี เหรอ
ใช่เลย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหวง วงโคตรกว้าง
เออเอาเถอะนี่มันโกงจัดเลยโอ้โหวางตัวเดียวเรามันคุ้มจัดอะดูดิโอ้โหกูว่าต้องต้องมีแล้ววะกูต้องมีว่ะตัวนี้ต้องมีว่ะแต่ต้องหา Almighty นี่ยากหน่อยดูทรงแล้ว
ไม่เป็นไรผมเก็บยูโรไว้ให้ไง
โอ้ เฮ้ยเอาดี
ใช่
มันพูดแล้วนะทุกคนมันพูดแล้วนะเถื่อนว่ะเถื่อนไปว่ะจริงอะเถื่อนมากเออสมแล้วล่ะที่แบบมันแบบเป็นตัวโกงใน patch เนี้ยเดี๋ยวเรารอตัดไปที่ตอนเจอบอสเลยแล้วกันทุกคนนะครับผม wave นี้ไม่ค่อยมีอะไรโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ wave ร้อยยี่สิบห้าแล้วครับผมทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าบอสเนี่ยมันจะไหวกับไอ้ตัวนี้หรือเปล่านะครับผมโอ้ยบอสเลือดเจ็ดแสนครับเจ็ดแสนสองอ่ะสองตัวโอ้ยลบไปแล้วสองแสนว่ะอีกตัวเหลือสองแสนยังไงไหวไหมเอ้ยจะหมดจะหมดหลอดแล้วอุ้ยโคตรโหดโคตรดีดูดิอุ้ยเอาว่ะเลือดมีเก้าแสนมันมีหลายหลอดจังวะมีเกาะอีกไหมเนี่ยโอ้ยทุกคนมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะอุ้ยมีโซโลด้วยเหรอติดโซโลด้วยเหรอโกโจมีโซโลด้วยเหรอวะไอโกโจอ่ะ
ขั้นสุดท้ายเนี่ยมี
เย้เรียบร้อยครับผมนะผ่านไปได้แบบง่ายได้แบบ easy easy เลยครับผมกับเจ้าโกโจ โฮโตรินะครับผม ใช่ปะใช่ปะเกตไอ้เหี้ยไม่มีขัดเลย นั่งฟังเงียบกิ๊บ
ใช่โอโตรินี่แหละ
อะใช่เหรอ
ซาโตรุหรือเปล่า
ไหน ซาโตรุ
มันเป็นชื่อที่คุ้นเคย
อ้าวกูมั่วหรือใครมั่วเนี่ยฮะโอเคครับผมนะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันสำหรับเจ้าโกโจนะครับผมโคตรโหดโคตรเติงโคตรอันตรายเถื่อนจริงๆเถื่อนจัดผมว่าผมต้องมีบ้างแล้วล่ะเดี๋ยวต้องไปหามาใส่คลังแล้วล่ะทุกคนนะครับผมไปละนอกจากวันนี้ตีสวัสดิ์เจอกันสวัสดีครับ